สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีเมถุนนะคะ เดือนประจำเดือนมิถุนายนนะคะมาแล้วนะคะ ก็จะมาช้านิดนึงนะคะ ก็ดูไปยาวๆจนถึงกรกฎาคมเลยนะคะ เพราะว่าแม่หมอจะดู ไปถึงกรกฎาคมให้เลยนะคะ เดี๋ยวกรกฎาคมก็จะมีปล่อยคลิปมาใหม่อีกนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมติดตามนะคะ ช่วงนี้คลิปปล่อยมาช้าขออภัยนะคะ แม่หมอก็เรียกว่ามีภารกิจด้วยนะคะ วันไหนว่างๆแม่หมอก็จะมานั่งไลฟ์สดให้นะคะ ใครที่อยากติดตามการดูไลฟ์สดดูดวงฟรีๆเลยนะคะ ให้ไปติดตามใน Facebook นะคะ แม่หมอก็จะไลฟ์ใน Facebook นะคะFacebook ก็ชื่อ Harmony Horo นี่แหละค่ะนะคะ ก็ ชื่อเดียวกันกับYouTube นี่แหละนะคะ search หาดูได้เลยนะคะ ใครที่มีปัญหาอยากสอบถามอะไรก็ สามารถเข้าไป รับชมได้เลยนะคะ ว่างๆแม่หมอก็จะมาไลฟ์สดให้นะคะสำหรับในช่อง YouTube แม่หมอก็จะดูเป็นรายเดือนให้นะคะ ทุกคนถ้าแม่หมอมาช้าก็จะดูเรียกว่า ข้ามไปเดือนหน้าให้เลยนะคะสำหรับเดือนนี้คนลัคนาราศีเมถุนนะคะ แน่นอนค่ะ ดาวประจำตัวเราจะเป็นเกษตรแล้วมั่นคงนะคะเรียกว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนสำหรับคนลัคนาเมถุนนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเดินอยู่ในมุมที่ดีด้วยนะคะ ดาวประจำตัวก็จะเดินเข้มแข็งในวันที่ 26 มิถุนายนนี้เป็นเกษตรด้วยนะคะ ไพ่จะบอกยังไงบ้างไปดูคำทำนายเลยนะคะ เปิดไพ่ออกมาก็เรียกว่า มีเรื่องของสถานการณ์ของความโชคดีเกิดขึ้นแล้วสำหรับคนลัคนาเมถุนนะคะ มีไพ่ประจำตัวเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะ ไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาเนี่ยหนึ่งแหละ ถ้าไม่ได้ ที่ดินมรดกทรัพย์สินก็ได้เงินได้ของมีค่า นะคะ หรือจะถ้าเป็นเรื่องของการงานอ่ะคุณจะมีเรื่องของการเรียกว่า ทำสัญญาสำคัญสำคัญเกิดขึ้นในเรื่องของการงานนะคะ มีการ เกิดการดีลอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของการทำธุรกรรมสัญญาต่างๆนะคะ แต่แน่นอนไพ่ประจำตัวขึ้นแบบนี้นะคะ คุณจะมีโชคเรื่องอสังหานะ คนลัคนาราศีเมถุนนะคะ จะมีโชคเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญเป็นโชคลาภ แบบฟุกๆนะคะ หรือว่าได้มาด้วยความเสน่หา มีเรื่องของการเงินที่มันดีขึ้น มีเงินใช้ไม่ขาดมือก็ได้สำหรับคนลัคนาเมถุนในช่วงนี้นะคะ ไพ่ประกบหน้าของคุณเป็นไพ่จัดเมนนะ ใครที่รอคอยเรื่องเงินอะไรในช่วงนี้นะคะ เรื่องเงินเก่าๆ เงินตกเบิก เงินที่เพื่อนยืมไปนะคะ เรื่องของเงินมรดกด้วยนะคะ ก็จะได้ในช่วงนี้เหมือนกันสำหรับคนลัคนาเมถุนนะคะ รวมทั้งเรื่องราวเก่าๆที่คุณรอคอยที่ยังไม่ทราบผลก็จะทราบในช่วงนี้นะคะ การงานของคุณเป็นไพ่ อัศวินถือเหรียญนะคะ การงานของคุณก็เรียกว่า มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ การงานสร้างเงินให้กับคุณนะคะ งานของคุณก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะ การเงินการธนาคารอะไรพวกเนี้ยนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ อัศวินถือเหรียญนะคะ การงานถือว่าดีนะ บางคนบางท่านทำงานที่ค่อนข้างจะมีเกียรติพอสมควรนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ เรื่องของการงานของคุณนะคะ คนลัคนาราศีเมถุนบางคนบางท่านมีเรื่องของการคิดอยากจะ ขยายสาขาในเรื่องของการงาน ถ้าใครที่อยากจะทำงาน ถ้าใครที่ทำงานแบบไม่ใช่งานประจำอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นงานที่แบบธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะคิดอยากจะขยายสาขานะคะ แต่ถามว่าสถานการณ์ตอนนี้ จะขยายสาขาได้ไหมนะคะ ช่วงนี้ยังเดือนนี้ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะ คือไพ่ของเราอะแวดล้อมอะมันไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่เจ็ดดาบ ไพ่เจ็ดดาบถ้าทำอะไรก็อย่าทำเปิดเผยอะนะคะ คือสถานการณ์หน้าไพ่มันเป็นไพ่เจ็ดดาบ มันเป็นสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็เพื่อนฝูงของคุณนะคะ ใครที่ร่วมหุ้นลงทุนระวังนิดนึง เรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อนก็อาจจะมีเรื่องของ การทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องด้วยนะ ถ้าใครที่ร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อนนะคะ บรรยากาศในสถานที่ทำงานของคุณเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเรื่องของการทำอะไรที่เหมือนว่าแอบซ่อนๆหรือว่าทำอะไรที่ไม่ถูกต้องนะคะ ในส่วนของสิ่งแวดล้อมแล้วไม่ค่อยโอเคค่ะนะคะ บางทีเราอาจจะแบบ เจอเพื่อนร่วมงานที่มันแบบ ทิ้งงานให้เรานะคะ ไม่ค่อยรับผิดชอบงานอะไรประมาณเนี้ยไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นในส่วนของเพื่อนฝูงของคุณนะคะ จิตใจของเราเป็นไพ่เดอะมูนมีความรู้สึกวิตกกังวลขุ่นมัวด้วยนะคะ มีความวิตกกังวล มีความกลัวภายในจิตใจนะคะ ปัญหาของคุณคืออะไร ปัญหาคือไพ่เด็กถือดาบนะคะ เด็กถือดาบก็คือเรื่องของ 1 การทะเลาะขัดแย้งความล่าช้าบางอย่างนะคะ ความดีเลย์บางอย่างก็ได้นะคะ ความเอาแต่ใจของใครบางคนก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็เรียกว่าความวิตกกังวลของคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยเยอะนะ แต่ว่าอย่าลืมว่าสถานการณ์ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะมันมีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นในตำแหน่งอนาคต แม่มองว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วเหมือนกันนะ แต่เป็นทิศทางที่ดี โดยเฉพาะเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินเนี่ย คนลัคนาราศีเมถุนน่ะมีโอกาสได้สูงนะคะ มีโอกาสได้สูงนะคะ ใครที่รอในเรื่องของทรัพย์สินที่ดินบ้านรถที่ดินอะไรประมาณนี้นะคะ หลังวันที่ 26 มิถุนายนก็จะมีข่าวดีมาเรียกว่ามาให้คุณได้รับทราบนะคะ เพราะว่าคุณจะมีดาวประจำตัวเข้าสู่บ้านตัวเอง แล้วก็ดาวพันธุนะคะ เข้าสู่บ้านตัวเองด้วยนะคะ เป็นเกษตรนะคะ ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงเวลาดีๆค่ะ ที่คุณจะทำอะไรเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ดินของคุณนะคะ ในเดือนนี้เรื่องของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ยยังไม่โอเคนะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณมีดาวปุตตะ ซึ่งเป็นดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวปุตตะของคุณ แล้วก็เป็นดาวในภพวินาศเนี่ยนะคะ เขาจะเดินเข้าสู่ราศีพฤษภในภพวินาศ การเริ่มต้นทำอะไรมันจะไม่ค่อยดีนะ ตามหน้าไพ่แม่หมอเนี่ยเรื่องของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆจะไม่ค่อยดีนะคะ ก็ต้องรอไปก่อนเรื่องของการที่จะทำอะไรใหม่ๆ การลงทุนอะไรพวกนี้นะคะ อาจจะต้องชะลอไปก่อนในช่วงนี้ เพราะว่าดาวศุกร์ยังเดินอยู่ในภพ วินาศ แล้วก็ดาวปุตตะอยู่ในภพวินาศด้วยนะคะ รอดาวศุกร์ย้ายก่อนนะคะ มาดูสถานการณ์ของ ดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยมันมีการโยกย้ายนะคะ ดาวที่นี่เป็นภพสหัชชะของคุณนะคะ วันที่ 15 ย้ายเข้าทับลัคนาคุณแล้วนะเนี่ย วันที่ 15 มิถุนายนเนี่ย ย้ายทับลัคนาแล้วอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ มีเรื่องของการเดินทางไกลเกิดขึ้นนะคะ ชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ติดที่ก็ได้บางคนบางท่านนะคะ หรือว่ามีเรื่องของความร้อนอกร้อนใจบางอย่างเกี่ยวกับ ตัวของคุณนี่แหละเนี่ย จิตใจก็ร้อนรุ่ม มีความหวาดกลัวนะคะ ไม่ต้องไปกลัวค่ะ เพราะว่าไพ่แวดล้อมดีอยู่ แต่ว่าให้ระวังตำแหน่งของเพื่อนแค่นั้นแหละนะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณอาจจะมีชื่อเสียงด้วยสำหรับคนลัคนาราศีเมถุน เพราะว่าอาทิตย์ทับลัคนานะคะ อาทิตย์ก็มาจากเจ้าเรือนในภพสหัชชะนะคะ ก็จะเรียกว่า popular ในหมู่ของ เพื่อนฝูงก็ได้สำหรับคนลัคนาราศีเมถุนนะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะมีเรื่องของการเข้าสังคมมากขึ้น พบปะเพื่อนฝูงมากขึ้น หรือว่าเพื่อนมาหาก็ได้นะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนนะคะ แต่ตำแหน่งของเพื่อนนี้ระวังนิดนึง อาจจะนำปัญหามาให้นะคะ ถ้าตำแหน่งของเพื่อนคุณนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องของโชคลาภความสำเร็จเนี่ยแม่หมอว่ามีนะ โชคลาภความสำเร็จของคุณนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะมีดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะคะ ซึ่งเป็นภพลาภะของคุณนะคะ เป็นเกษตรด้วยนะคะ แต่ว่านิดนึงดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวสองเจ้าเรือน คือภพอริแล้วก็ภพลาภะของคุณ โชคลาภความสำเร็จต้องผ่านอุปสรรคปัญหาก่อนถึงจะโอเคนะคะสำหรับคนลัคนาเมถุน ก่อนที่จะได้มาอะไรก็เรียกว่าไม่ได้มาง่ายๆนะคะสำหรับคนเมถุนนะคะ สถานการณ์หน้าไพ่ไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่ราชินีถือถ้วยนะคะ ใครบางคนเนี่ยก็เรียกว่ารู้สึก เรื่องของอารมณ์เนี่ยแปรปรวนนิดนึงนะ มีอารมณ์ขี้น้อยใจ มีอารมณ์แบบว่า เป็นแบบน้อยๆนิดนึงสำหรับคนลัคนาเมถุนในช่วงเดือนนี้นะคะ มีความวิตกกังวลอยู่ในใจก็ได้สำหรับคนเมถุนนะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะ เดินทางไปพักผ่อนตากอากาศริมน้ำริมทะเลก็ได้เหมือนกันสำหรับไพ่ราชินีถือถ้วยนะคะ ก็เรียกว่าคนเมถุนเนี่ยนะคะ แม่หมอมองว่าสถานการณ์หน้าไพ่ยังดีอยู่นะ ดีนะคะ แต่ว่าเราเนี่ย จะไปเสียตรงความรู้สึกอารมณ์นะคะ เรามีความกลัวอยู่ในใจ กล้าๆกลัวๆตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้ หรือว่ามีความลังเลนะคะ แต่ที่แน่ๆคือความกลัวที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของคุณนะคะ กลัวอะไรกลัวเรื่องของความผิดพลาด ความดีเลย์ความล่าช้าในกิจการงานต่างๆนะคะ ก็เรียกว่า มันก็ต้องมีบ้างแหละนะคะ เดี๋ยวรอดาวย้ายถ้าคุณ คาดหวังในเรื่องของบ้านรถที่ดินหลัง 26 มิถุนายนนะคะ จะดีขึ้นนะคะ ในส่วนอื่นๆล่ะคะ ส่วนของบุตรบริวารดีไหมบุตรบริวารดีนะ เป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ ก็เรียกว่าเป็นคนที่รู้จักประหยัดมัธยัสถ์อดออมนะคะ แล้วก็รู้จักการใช้เงินดีสำหรับบุตรบริวารของคุณนะคะ มาดูความรักความสัมพันธ์บ้างคนลัคนาเมถุนนะคะ คนลัคนาเมถุนถ้าเป็นคนโสดในเดือนนี้นะคะ เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้อะไรบางอย่างจากคนรักคู่ครองนะ คนโสดเนี่ยมันอาจจะมีคนมารักมาชอบนะคะ แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างสม่ำเสมอนะ คือเคยทำยังไงเขาก็ทำอย่างนั้นตลอดเวลาเลยอะนะคะ อาจจะเคยมาจีบคุณซื้อขนมอันนู่นนี่มาฝากอะไรประมาณนี้เขาก็จะทำอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยนะคะ ถือว่าดีนะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักของคนลัคนาเมถุนในเดือนนี้ถ้าเป็นคนโสดนะคะ มีโอกาสที่ความสัมพันธ์เก่าๆจะกลับมาเหมือนกันนะ คนเมถุนนะคะ แต่ว่าเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆเนี่ยคะ ขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าจะคบจะคุยหรือไม่นะคะ ก็คุณต้องเป็นคนพิจารณาเอานะคะ เพราะว่าในสถานการณ์หน้าไพ่แล้วนะคะตำแหน่งคนรักคู่ครองเนี่ยดี ถ้าเป็นคนโสด แต่ถ้าเป็นคนเก่าเนี่ย นะคะ มีโอกาส return มีโอกาสกลับมาพูดคุยนะคะ แต่ก็ต้องดูดีๆในเรื่องของคนเก่าว่าจบแบบไหนนะคะ ดูดีๆว่าจบแบบไหน อยู่แล้วสบายใจหรือเปล่านะคะ ถ้าคนเก่าเคยมีปัญหากัน เคยเลิกกันเพราะความไม่สบายใจนะคะ การกลับไปก็มันก็เหมือนอ่านหนังสือเล่มเก่านะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่คนลัคนาราศีเมถุนจะพบเจอกับความรักครั้งเก่าๆเหมือนกัน แต่แม่หมอบอกเลยว่า คนโสดถ้าคุณเจอใครในช่วงนี้มีโอกาสที่ความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะคะสำหรับคนโสดนะคะ เรียกว่าความรักดีนะคะสำหรับคนเมถุนในเดือนนี้นะคะ เพราะว่า ดาวความรักของคุณเป็นเกษตร อยู่ในเรือนกัมมะ มีโอกาสที่เจอคนรักคู่ครองนะคะ จากเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่เจอคนที่มีศีลเสมอกันนะคะ มีหน้าที่การงานที่ดีด้วยนะคะสำหรับคนเมถุนนะคะ ในส่วนสถานะคนคุยคนมีคู่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่คบกันมานานนะคะ เรียกว่าความสัมพันธ์ก็เป็นไปอย่างราบรื่นต่อเนื่อง แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่เรียกว่าแน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์มีการพัฒนาเติบโตนะคะสำหรับคนลัคนาเมถุนนะคะ แต่นะคะ ต้องระวังในเรื่องของเพื่อนฝูงเนี่ยนะคะไม่ค่อยจะดีนะคนเมถุน ความสัมพันธ์เหมือนมีใครบางคนมายุแยงตะแคงรั่วเหมือนกันนะคนเมถุนโดยเฉพาะในฝั่งเพื่อนฝูงเนี่ย ระวังดีๆนะคะแต่ดูแล้ว หน้าไพ่ของคุณเข้มแข็งคนรักของคุณก็โอเคนะคะ แม่หมอก็เลยมองว่าเรื่องของความสัมพันธ์คนเมถุนเนี่ยนะคะไปได้ดีเหมือนกันนะไปได้ดีนะคะดาวคนรักก็เข้มแข็งแต่ว่านิดนึงดาวศุกร์ วันที่19มิถุนายนนี้เดินเข้าภพวินาศของคุณเนาะเป็นเกษตรในภพวินาศก็เรียกว่า ในบางความสัมพันธ์มันอาจจะเปิดเผยไม่ได้ด้วยเหมือนกันนะ ในบางคนบางคู่นะคะ ความสัมพันธ์ก็อาจจะเปิดเผยไม่ได้ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ศุกร์ตกภพวินาศนะคะ รอดาวศุกร์ย้ายนะถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ทะเลาะขัดแย้งหรือว่ามี ปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณแบบคลาคาสังกันเนี่ยนะคะเรียกว่ามันจะเคลียร์ใจกันหลังวันที่ หลังดาวศุกร์ย้ายนะคะก็น่าจะประมาณวันที่นู่นแหละ กลางเดือนนะคะสำหรับช่วงที่ดาวกลางเดือนกรกฎาคมช่วงที่ดาวศุกร์ย้ายลัคนานะคะทับลัคนาคุณนั่นแหละนะคะ ถึงจะดีนะคะ แต่ตอนนี้ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเรียกระวังนิดนึงเรื่องของอารมณ์ มันจะมีใครบางคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นทำให้เกิดการทะเลาะขัดแย้งกันได้นะคะ ก็ระมัดระวังค่ะนะคะแต่แม่หมอ ให้ระวังตรงนี้นะ ตำแหน่งของสิ่งแวดล้อมรอบตัวตำแหน่งของเพื่อนฝูงสังคม นะคะไม่ค่อยดีเลยนะคะ บางคนบางท่านเนี่ย นะคะอาจจะเจอเพื่อนตีท้ายครัวด้วยให้ระวังนิดนึงนะคะตำแหน่งแบบเนี้ยนะคะ เรียกว่า บางคนบางท่านก็อาจจะไม่ถึงขนาดตีท้ายครัวแต่จะเหมือนกับว่า คอยทำอะไรที่มันไม่ดี หรือว่าคอยทำอะไรที่มันแบบยุแยงตะแคงรั่วให้ความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาก็ได้นะคะระวังนิดนึงนะคะตำแหน่งเพื่อนฝูงสังคมเนี่ยนะคะ เดือนนี้เราก็จะมีความวิตกกังวลพอสมควรนะแต่แม่หมอมองว่าอนาคตเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีในส่วนของคนลัคนาเมถุนนะคะก็ ใจร่มๆใจเย็นๆรู้สึกว่าตำแหน่งไพ่ของคุณเนี่ยมัน มีความวิตกกังวลสูงค่ะคนลัคนาเมถุนนะคะ มันก็จะมีหลายสถานะเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์คนเมถุนนะคะบางคนบางท่านเนี่ยก็แบบว่า ถ้าเป็นคนที่มีปัญหาทะเลาะขัดแย้งกันนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็แม่หมอยังมองว่าเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณอ่ะเขาก็ยังไม่ไปไหนนะคนรักของคุณอ่ะ เขาก็ยังไม่ไปไหนเขาก็ยังสม่ำเสมออยู่ทุกวันนะคะเคยทำยังไงเขาก็ทำอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆค่ะ นะคะ เรียกว่าเราก็อย่าไปเครียดมากแล้วกันในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะ เดี๋ยวสถานการณ์ต่างๆมันจะดีขึ้นเองช่วงนี้คุณอาจจะมีอารมณ์แบบ เรียกว่าน้อยใจคนรักบ่อยด้วยสำหรับคนลัคนาเมถุนนะคะ อย่าไปเครียดซีเรียสมาก เพราะว่าหน้าไพ่ของคุณดีนะเนี่ย แต่ว่าต้องรอจังหวะที่ดีๆนะ เรื่องของการลงทุนอะไรประมาณเนี้ย รอจังหวะที่ดีๆนิดนึง ช่วงนี้ก็ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีค่ะนะคะ ก็รอเวลาค่ะ เพราะว่าเรื่องของอะไรบางอย่างของคุณเนี่ย มันกำลังมาดีแล้ว เรื่องของโชคลาภเกี่ยวกับอสังหาเนี่ยโดดเด่นนะ อสังหาเพราะว่าคุณมีดาวพันธุเป็นเกษตรเข้าบ้านตัวเองนะคะ ใครที่รอเรื่องของการซื้อรถซื้อบ้านซื้อที่ดินเนี่ยมีโอกาสได้สูงนะ หลัง 26 มิถุนายนนะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับคนลัคนาเมถุนนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ เดือนหน้าก็จะมีการย้ายนะ ย้ายราศีของดาวมฤตยูด้วยนะคะ มฤตยูเข้าภพวินาศค่ะ สำหรับของคุณนะคะ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากนะ ถ้าเป็นคนลัคนาเมถุนนะคะ ดวงดาวในช่วงปีนี้เอื้ออำนวยคนลัคนาเมถุนนะคะ พฤหัสก็อยู่ในภพที่ดีภพกรรมะด้วยนะคะ พฤหัสอยู่ในภพกรรมะก็ถามว่าดีไหมดีนะ ดีนะคะ แต่ว่าก็ระวังนิดนึงอาจจะแบบถูกผู้ใหญ่หลอกใช้งานได้เหมือนกัน ถ้าเป็นคนลัคนาเมถุน เพราะว่าพฤหัสอยู่ในภพกรรมะ บางโหรบางท่านก็บอกว่าระวังเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่แบบว่าหลอกใช้งานอะไรประมาณเนี้ย ถ้าใครที่แบบว่ามีเรื่องของการทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้นะคะ แม่หมอก็จะบอกว่าทำอะไรให้มีหลักฐานนะคะทำอะไรให้มีหลักฐานอย่างเช่นว่าเจ้านายหัวหน้าคุณไปทำอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ก็เรียกว่าให้มีหลักฐานในไลน์เงี้ยพูดคุยกันในไลน์จะได้มีหลักฐานอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังนะ ถ้าใครที่แบบว่ามีการดีลงานกับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ คือให้คนอื่นเป็นพยานด้วย ให้คนอื่นรับรู้ด้วยอะไรประมาณนี้ เราจะได้เหมือนกับไม่ถูกใช้งานฟรีๆอะไรประมาณนะสำหรับคนลัคนาเมถุนนะคะ ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าดวงดาวของคุณดีอยู่แล้วในปีนี้นะคะ แม่หมอมองว่าดีค่ะ เพราะว่าพฤหัสย้ายแล้วปุ๊บก็ดีนะคะ แล้วก็ดาวคนรักคู่ครองก็ดีนะคะ ดาวการงานดี ถ้างานดีความรักของคุณก็ดีนะ คนลัคนาเมถุน เพราะว่าดาวความรักกับดาวการงานของคุณคือดวงเดียวกันนะคะ ก็หลัง 26 มิถุนายน ดาวประจำตัวก็เป็นเกษตร ก็จะมีความมั่นอกมั่นใจมากขึ้น มีความสุขมากขึ้นนะคะสำหรับคนลัคนาเมถุนนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ คลิปนี้แม่หมอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากรกฎาคมนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ